สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีมีนธาตุน้ำ เรื่องราวของคนโสดและคนมีคู่ ดาวศุกร์ย้ายราศีค่ะ ย้ายวันที่ 28 กันยายน ศุกร์ดาวตัวแทนของความรักนะคะ ดาวศุกร์ตัวแทนของสัจจะเพื่อนร่วมการงานการสังคมร่วมอาชีพ การสื่อสาร การค้า การเดินทางระยะสั้น การค้าขาย ทั้งใกล้และไกล การติดต่อเจรจา จดหมายข้อความนะคะ ออนไลน์ ศุกร์สัจจะมีดาวมฤตยูอยู่ มฤตยูความผันผวนปรวนแปรการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนอีกมุมหนึ่งก็มรณะ มรดกตกทอด การเดินทางไกล การจบสิ้นไปห่างไกลความเจ็บป่วย การเดินทางไกลเพื่อรับมรดกตกทอด ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การพลัดพราก การห่างไกลนะคะ ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนอริ ความมีอุปสรรคปัญหาการแข่งขัน ความเจ็บป่วยสิ่งที่ได้มา การได้รับการช่วยเหลือนะคะ การแข่งขันการต่อสู้ความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก อุปสรรคค่ะ ดาวศุกร์สัจจะ ดาวศุกร์มรณะ มาอยู่ในเรือนอริ ปัญหานั้นก็เล็งไปที่ดาวเสาร์ เสาร์ลาภ ลาภะ ลาภฟลุกฟลุก ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภ ลาภนั้นอยู่ทางไกล เสาร์วินาศ อยู่เบื้องหลังค่ะ ทางไกลห่างไกล มาดูขอสังเขปกับคนโสดและคนมีคู่ เริ่มที่สถานการณ์ก่อนนะคะ มีนธาตุน้ำเกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายนะคะ ตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะคะ การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะคะ ผูกพันกันด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยค่ะ รุ่งเรืองเป้าหมายความก้าวหน้านี้ ก็มีเรื่องราวของเพื่อนร่วมการงานการสังคม แวดล้อมด้วย การร่วมกันงานพบปะกันทั้งบริวารคนอ่อนวัยและ ผู้มีประสบการณ์ สตรีแม่ๆทั้งหลายนะคะ คนอ่อนวัยกว่า เข้ามาร่วมชุมนุม ในการ เข้ามาร่วม เข้าหุ้นส่วนค่ะ แก้วกล้องว่องไว ก็มีบ้าง ที่ขัดคอขัดแย้งกันนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องขาดการติดต่อ ข่าวสารถึงกันก็ล่าช้า ทางไกลหนทางไกล ไม่ชัดเจน ขุ่นข้อง มองใจกันกับการติดต่อสื่อสารกัน มีทั้งคุยไม่รู้เรื่องขัดคอขัดแย้งมีทั้งที่เป็นกัลยาณมิตร บัณฑิตนะอยู่หนทางไกลค่ะ เป็นการสอดส่องดูคนไกล ก็ทำให้รู้สึกความแน่นอนห่างไกลกันไปแล้วนั้นไม่แน่นอนค่ะ เพราะมีในเรื่องราวของ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความสุขความรุ่งเรืองก้าวหน้าจะเดินหน้าต่อไปก็มีในเรื่องของรายได้การเงิน เข้ามา ผูกพันกันกับการเข้ามา เป็นหุ้นส่วนร่วม การได้อยู่เบื้องหลัง สอดส่องเพื่อนคนไกลคนรักทางไกลนี้ ด้วยความขยันนะคะขยันส่องค่ะสื่อวิทยุโทรทัศน์การโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ การ ที่ ขาดความมุ่งมั่นตั้งใจ นะ ความจริงจังมุ่งมั่นมิตรภาพที่จริงจังตั้งใจ ต้องเปิดเผยนะคะอันนี้ มีเบื้องหลังไม่ชัดเจนนะคะ ศุกร์เล็งไปที่ดาวเสาร์นะคะลาภผลนี้ มีการปิดบังซ่อนเร้นนะ ก็ยังคงต้อง แก้ไขปัญหาต่อไปเชื่อตนเองว่าจะผ่านพ้นอุปสรรค ปัญหานี้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากไปได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะนะคะ สุขในเรือนอรินะปัญหาหนักเหน็ดเหนื่อยยาก สุขการนี้ก็ได้ ร่วมกัน กับบริวารและสตรีและ เพศตรงข้ามการเข้ามีหุ้นส่วนร่วม ก็ มีแต่คน ยิงในเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะไม่มีใครยอมใครค่ะมาดูคนโสดค่ะ นะสุขอริเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้า ยิงในเกียรติศักดิ์ศรีเกินไป แล้วใคร จะง้อใครใช่ไหมคะ ดูคนโสดค่ะ The Tower ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนะ เรื่องราวของ การ สับสนอลหม่านนะบ้านไทรทองแห่งนี้นะคะ นี่คือสถานบ้านไทรทองที่ฉันปองมาสู่ฉันยังไม่รู้ว่าเขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาบ ฉาบบนสีหน้าว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้คือดวงจิต อิชชี่นะคะ ไปพบกับ มีเรื่องราวของการเงินนะคะ เคยถามบ้างไหมว่าคนโสดมีการเงินเก็บออม ในบัญชีเท่าไหร่นั่นในบัญชีธนาคารนะคะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุง มีเรื่องราวของ ขึ้นแล้วก็ร่วงร่วงขึ้นใหม่นะ เนี่ยเรื่องราวของความสุขความรุ่งเรืองก็ต้องมีการเงินหล่อเลี้ยง ก็ต้อง ขยันมุ่งมั่นนะคะ การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนี้นะคะ อันนี้ The Tower 1เหรียญ ราชาถือถ้วยนะก็อย่าหวั่นไหวนะคะ อันนี้ไปพบกับการแข่งขันนะคะ ถ้าตนเองไม่ใช่ชาวต่างชาติต่างแดนก็ไปพบกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะพ่อค้าแม่ค้าที่มีการเงิน ร่ำรวย มั่งคั่งเลยนะ คนโสดก็ต้อง มีการเงิน มั่งคั่งนะคะ เพื่อที่ จะต่อยอดต่อไปได้ อันนี้7ไม้ค่ะ ต้องขยันสู้ค่ะขยันงานก็ไม่ขาดรายได้นะคะเหนื่อยค่ะ กับการมุ่งมั่น หางานมีงานเข้ามามากมาย ส่งใบสมัครงานก็เรียกสอบสัมภาษณ์ ก็มีโอกาส ได้ใช้ความขยันในการงาน ก็มีโอกาสได้เป็นเดอะสตาร์ดาราดังโดดเด่นดังใน แห่งหนตำบลไกลนะคะอันนี้ตัวแทนของ อังคารราหูโครท่านทักนะคะก็ได้ลาภทางไกล เอาดีทางไกลที่รอคอยฝันจะเป็นจริงนะคะ อันนี้ มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ มีเรื่องราว คนโสด มีการ นอกใจนะคะ การหวนกลับคืนกันมาใหม่นะอันนี้ก็ สองถ้วยก็เป็นเรื่องราวของ นะ มิตรภาพทางไกล ห่างกันไปไกลมีอุปสรรคปัญหาค่ะ สุขทุกข์รวยจนรวยมีจนนะก็ต้องให้กำลังใจตนเองชาวโสดฟื้นคืนชีพอีกครั้ง อันนี้ ราชาถือไม้ก็มุ่งมั่นไปที่การงานนะคะ มีเรื่องราวของมิตรภาพทางไกลถ้าเลือกได้สุขเล็งไปที่เสา มุ่งมั่นไปที่ลาภผลรายได้รุ่งเรืองกับหุ้นส่วนการงานมีอีกฝ่ายหนึ่งที่มั่นคงทางฐานะ การงานสนับสนุนค่ะ มาดูที่ คนมีคู่ค่ะ มีเรื่องราวเก่าๆนะคะสุข โรครุงรังก็ ค้นออกไปจากดวงจิตดวงใจนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่ใช้แสงสดใสที่ตนเองมุ่งไปที่ การงานนะคะ ต้องจริงจังมุ่งมั่น เปิดเผยค่ะ เพื่อลาภผล รุ่งเรือง ข่าวดีที่รอคอยนะเป็นคน โดดเด่นนะมีโอกาส ได้พบกับ คนที่ใช่ค่ะ การหวนกลับมา ดูที่ ลาภผล และความจริงใจ คนมีคู่ค่ะ เกี่ยวข้องกับสตรีแม่ๆนะคะอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะ หวั่นไหวและไหวหวั่น นะคนมีคู่ มาเป็นคู่เลยค่ะ ไปพบกับคนที่ผูกพันกันมั่นคง เขาเน้นก็ไปส่งเสริมคนรักเขาแล้วได้ลาภนะคะ ทำให้ชีวิตสุขสบายเราก็ต้องยอมแพ้แล้วนะรบไปก็แพ้ค่ะ คนมีคู่เลือกได้ ก็ไม่ยุ่งวุ่นวาย กับคน มีเจ้าของแล้วหนอ ความประมาทนั้นไม่แน่นอนนะไม่สู้รบ ไปมุ่งที่งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหาม นะทำให้เต็มที่เลยค่ะ การงาน ตนเองค่ะเพื่อมุ่งมั่น สร้างงานสร้างรายได้ ขาดการติดต่อไปค่ะ ส่องทางไกล งานทางไกลงานการค้า มีโอกาสได้ อยู่ในโครงการโรงงานนะที่คนต่างที่ต่างถิ่นแวะเวียนมาสนับสนุนงาน Import Export งานการเดินทางไกลรุ่งเรืองค่ะ ส่วนคู่ที่ขัดคอขัดแย้งกัน ร่วมกันงานใหญ่นี้ ก็มีแต่เรื่องราวขัดคอนะคะ เป็นคนอ่อนวัยกว่า หรือไม่ก็เป็นเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยขาดการติดต่อกันไปแล้วค่ะ การจะหวนกลับมาก็ส่องได้นะส่องผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ ไกลก็เหมือนใกล้ค่ะ ได้ดูรับข่าวสาร จากคนเก่าที่คุ้นเคย นะส่องไปก็เจ็บเปล่าๆนะ รวมแล้วลุกขึ้นมาใหม่นะคนมีคู่นะ ผิดหวังนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มุ่งไปที่ ดูแลสุขภาพของตนเอง นะดีค่ะงานหนักเหน็ดเหนื่อยนี้ ทำให้ลงตัวมั่นคงได้ทำในสิ่งที่รักนะคะสุขอริเล็งไปที่เสาลาภทางไกลจบสิ้นไปมุ่งไปที่ ความสุขรุ่งเรือง กับการงานการสังคมค่ะ เลือกได้นะ เรากับเขาก็เลือก เอาที่สบายใจ สุขมีงาน มีความอบอุ่น แวดล้อมกับ คนที่รู้จักคุ้นเคยนะคะไม่ใช่คนที่แปลกหน้า โชคดีค่ะคนโสดและ คนมีคู่ สุขอริเหนื่อยค่ะเล็งไปที่เสาลาภนะไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะ